นมัสการพระอาจารย์บรรทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ แปด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า ปีมะเสงวันนี้เป็นวันโกนและเป็นวันธงชัยเหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนสีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงินทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพูเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอรักขังและงองูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลขหนึ่งเลขแปดและเลขห้า Mindset วันนี้ <coughs> ปราชญ์กล่าวไว้ว่า ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ยามบุญหลงหงส์เป็นกาหน้าฉงนยามบุญมีหมูหมากลายเป็นคน ยามเราจนคนเป็นหมาหน้าเจ็บใจ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ